สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูจินะคะกับวิชาวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นวิทยาการคำนวณเรื่องอะไรนั้นนะคะเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูจินะคะจะมีภาพต่างๆนะคะมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะแล้วเด็กๆลองคิดตามนะคะว่าภาพเหล่านี้นะคะเกี่ยวกับอะไรนะคะรูปแรกนะคะเกี่ยวกับไปรษณีย์ไทยนะคะรูปที่2นะคะ วิทยุนะคะรูปที่3นะคะ หนังสือพิมพ์นะคะรูปที่4ทีวีนะคะรูปที่5วิทยุนะคะและรูปสุดท้ายนะคะรูปคนคุยกันนั่นเองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเกี่ยวข้องกับอะไรคะเด็กๆเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารนะคะไม่ว่าเราจะติดต่อสื่อสารทางใดก็แล้วแต่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการติดต่อสื่อสารนะคะแต่วันนี้นะคะคุณครูจิไม่ได้มาสอนเรื่องการติดต่อสื่อสาร ทั้งไปรษณีย์วิทยุหนังสือพิมพ์แต่คุณครูจิจะมานะคะ ทบทวนในเรื่องของ การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะก่อนอื่นนะคะเราจะต้องรู้ก่อนว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไรนะคะสำหรับอินเทอร์เน็ตนะคะอินเทอร์เน็ตนะคะหรืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะหมายถึงนะคะเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะคะ ที่เชื่อมโยงนะคะเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดการสื่อสารนะคะและการแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมกันนะคะโดยอาศัยตัวเชื่อมเครือข่ายภายใต้มาตรฐานการเชื่อมโยง เดียวกันนะคะนั่นก็คือ TCP นั่นเองนะคะซึ่งเป็นข้อกำหนดวิธีการติดต่อสื่อสารนะคะระหว่างคอมพิวเตอร์ในระบบนะคะเครือข่ายซึ่งนะคะ โปรโตคอลนี้นะคะจะช่วยให้คอมพิวเตอร์มีฮาร์ดแวร์ที่แตกต่างและสามารถติดต่อซึ่งกันและกันได้นะคะเรารู้จักอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะด้วยจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งปัจจุบันนะคะเป็นที่นิยมมากนะคะ สำหรับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือเราเรียกสั้นๆว่าอีเมลนะคะสำหรับอีเมลนะคะคือการส่งข้อความนะคะหรือข่าวสารจากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลอื่นๆนะคะผ่านทางคอมพิวเตอร์นะคะและระบบเครือข่าย เหมือนกันการส่งจดหมายนะคะแต่อยู่ในรูปแบบของสัญญาณนะคะข้อมูลที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะโดยเปลี่ยนการนำส่งจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์นะคะมาเป็นโปรแกรมแทนนะคะซึ่งแต่ก่อนนะคะเราจะใช้บุรุษไปรษณีย์นะคะในการส่งจดหมายนะคะก็จะใช้เวลานะคะนานนะคะกว่าจดหมายจะถึงผู้รับนั่นเองนะคะสำหรับต่อมานะคะและเปลี่ยนจากการใช้เส้นทางจราจรนะคะทางคมนาคมทั่วไปนะคะเป็นช่องทางในรูปของสัญญาณนะคะในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะคะที่เชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งจะเข้ามาสู่ mailbox หรือกล่องข้อความนั่นเองนะคะที่ถูกจัดสรรของผู้รับปลายทางนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะทีนี้เราลองมาดูแนวทางการใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะสำหรับแนวทางการใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ1นะคะผู้เขียนต้องพิมพ์ email address นะคะของผู้ที่เราจะส่งไปในช่องสำหรับผู้รับนั่นเองนะคะ2กรณีที่ต้องการส่งอีเมลนะคะไปหาหลายๆคนนะคะในเวลาเดียวกันนะคะให้พิมพ์ email address นะคะของคนเหล่านั้นนะคะในช่องที่ปรากฏอยู่หน้าจอของครูจินะคะ แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมาย semicolon นะคะ จนครบตามจำนวนที่ต้องการนะคะจากนั้นนะคะให้พิมพ์ข้อความนะคะที่เป็นหัวเรื่องในช่องนะคะไม่ควรส่งอีเมลแบบไม่มีชื่อเรื่องนั่นเองนะคะ 4นะคะเราจะต้องพิมพ์ข้อความที่ต้องการส่งเมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะสามารถส่งอีเมลได้ทันทีนะคะโดยกดปุ่มดังนี้ค่ะทั้งนี้นะคะจะต้องมีการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรืออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วจดหมายของเรานะคะก็จะไปยังผู้รับได้ทันทีเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสะดวกไหมนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ หากการส่งข้อความนะคะที่มีขนาดยาวนะคะ หรือมีภาพประกอบนะคะ ซึ่งทำจากโปรแกรมวาดภาพนั่นเองนะคะ ก็สามารถส่งไปพร้อมกับอีเมลได้โดยใช้วิธีการแนบไฟล์นะคะ และคลิกที่ปุ่ม ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ไปกับอีเมลนั่นเองนะคะ ในกรณีที่เราอยากส่งการบ้านคุณครูจิ ที่มันมีจำนวนพื้นที่ไฟล์เยอะๆนะคะ เราก็สามารถแนบไฟล์มาได้นะคะ สำหรับแนวทางการใช้ภาษาเพื่อการเขียนจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราสามารถทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1 นะคะ เราเริ่มต้นด้วยการทักทายก่อน อาจจะพูดว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ หรือ 2 หากเป็นการส่งอีเมลให้ผู้รับในครั้งแรกนะคะ เราควรจะแนะนำตัวเองเป็นใครนะคะ บอกชื่อสถาบัน หรือที่ทำงานนะคะ และความเกี่ยวข้องกับผู้รับสารนั่นเองค่ะ 3 เราจะต้องเขียนเนื้อหาให้ตรงประเด็นนะคะ และ 4 เราก็สรุปจบไม่ลืมที่จะกล่าวขอบคุณในการช่วยเหลือด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การส่งอีเมลนะคะ ง่ายและสะดวกนะคะ ทีนี้นะคะ การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ และประโยชน์มีอะไรบ้าง โทษของการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ สำหรับประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนะคะ 1 นะคะ สามารถติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นได้ทั่วโลกเลย เป็นยังไงคะ เราไม่รู้จักใคร เราก็ ติดต่อสื่อสารกับเขาก็ได้นะคะ แต่ไม่ควรนะคะเด็กๆ 2 นะคะ สามารถค้นหาข้อมูลต่างๆ ได้เสมือนกับเรานั่งอยู่ในห้องสมุดขนาดใหญ่นะคะ ได้ข้อมูลมากมายจากทุกมุมโลกนั่นเองนะคะ 3 นะคะ เปรียบเสมือนเวทีให้เข้าไปแสดงความคิดเห็นได้ภายในห้องสนทนานะคะ และกระดานข่าวนะคะ เป็นการเปิดโลกกว้างนะคะ และวิสัยทัศน์ในเรื่องที่น่าสนใจนั่นเองนะคะ 4 สามารถติดตามเคลื่อนไหวจากข่าวสารทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ประเทศไทย เราก็สามารถรู้ข่าวถึงประเทศเยอรมันได้เลยนะคะเด็กๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ 5 นะคะ สามารถเปิดการค้าได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยไม่ต้องหาที่จัดตั้งร้านหรือพนักงานบริการ แต่สามารถทำการค้าได้ด้วยตนเองนะคะ คนเดียวเราอาจจะโพสต์ขายสินค้าผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะ อนาคตอาจจะเป็น พ่อค้าแม่ค้ารายใหญ่เลยก็ได้นะคะ 6 สามารถซื้อสินค้าโดยไม่ต้องเดินทางไปยังร้านค้า ซื้อผ่านทางเว็บไซต์ที่ให้บริการ การชำระเงินก็สะดวกนะคะ เช่น การชำระผ่านทางบัตรเครดิต หรือการหักเงินผ่านบัญชีธนาคาร เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าจะสั่งของก็รวดเร็วทันใจด้วยใช่ไหมคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ 7 เรายังสามารถรับส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เป็นการส่งจดหมายที่ไม่ต้องเสียค่าบริการ และรับส่งจดหมายได้ภายในและภายนอกประเทศ นอกจากนี้นะคะ จดหมายที่เป็นข้อความยังส่งบัตรอวยพรในเทศกาลได้อีกด้วยค่ะ พูดง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายในการส่งข้อความนะคะ นั่นเองไม่ว่าจะส่งหา คนที่อยู่ในประเทศหรือคนที่อยู่ต่างประเทศนั่นเองค่ะ 8 นะคะ เราสามารถอ่านนิตยสาร หนังสือพิมพ์ บทความ และเรื่องราวต่างๆ ได้เหมือนกับเราซื้อหนังสือฉบับนั้นมาอ่านเอง นั่นเลยค่ะ 9 สามารถติดประกาศข้อความต่างๆ ที่ต้องการประกาศให้ผู้อื่นทราบได้ เช่น ประกาศขายบ้าน ประกาศรับสมัครงาน ประกาศข้อความช่วยเหลือ หรือแม้แต่10นะคะ มีของฟรีอีกมากมายที่สามารถให้บริการได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ เช่น เพลงนะคะ ภาพนะคะ หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ดูหนังและเล่นเกม เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะมากมาย แต่เมื่อมีประโยชน์แล้วนะคะ ก็จะมีโทษด้วยนะคะ เรามาดูโทษ ของอินเทอร์เน็ตนะคะ 1. อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่นะคะ ที่มีผู้คนมากมายเข้ามาใช้บริการ เป็นเวทีเปิดกว้างและให้อิสระกับทุกคนที่เข้ามาเขียนข้อมูล หรือติดประกาศต่างๆ โดยปราศจากการกลั่นกรองที่ดีทำให้ข้อมูลที่ได้รับนะคะ ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริงหรือข้อมูลเท็จนั่นเองค่ะ 2. เกิดปัญหาของการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ เช่น การดาวน์โหลดเพลงหรือรูปภาพ มารวบรวมขาย หรือเป็นปัญหาอย่างยิ่งนะคะ คือการตัดต่อภาพบุคคลที่มีชื่อเสียง ให้กลายเป็นภาพแบบอนาจารหรือเป็นภาพที่เสียหายนั่นเองค่ะ ก่อให้เกิดปัญหาด้านอาชญากรรม เพราะการเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ เช่น การล่อลวงหญิงไปในทางที่ไม่ดี หรือการก่อคดีข่มขืนเนื่องจากเว็บโป๊นั่นเองค่ะ ก่อให้เกิดปัญหาการหมกมุ่นของเยาวชนที่เข้าไปในเว็บไซต์จนทำให้เกิดโรคติดต่อทางอินเทอร์เน็ตทำให้เกิดอันตรายต่อตนเองและสังคมนะคะ อย่างเช่นนะคะ เด็กๆมัวแต่เล่นเกมไม่ยอมเรียนออนไลน์ของคุณครูจินะคะสำหรับวันนี้คุณครูจิฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้อย่าลืมทำแบบฝึกหัดของคุณครูจิด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ